เดี๋ยวเกมนี้อะไรวะคุณ เค ซี เค โอ้พันห้าแต้มพันห้าเลยเหรออ๋อเกมนี้เดี๋ยวลองเล่นเป็นมาซ้ายดูดิไหมท่านผู้ชม ไปครับทิมมาเลยครับ ไม่ทิมแล้วครับ ไปครับเม็ดอ่ะดันเลยครับอยากแทงแทงมาเลย เชื้อเชิญให้แทง ตัวซีจะแทงหรือจะกินหรือจะทิมหรือจะยังไงไม่กินอืมไม่กินเว้ยพี่ไม่กินเหรอเอออ่ะโดดครับลองแย่ดูอืมดันต้นนั้นไปครับเตรียมทางหนีที่ไร่เตรียมทางหนีที่ไร่ไว้ก่อนอ่ะแทงเลยแล้วกันนะครับลูกเข้าไปนั่นแน่กินม้าเป็นหนึ่งตัวครับผมเราได้เบี้ยสูงชึบชึบม้าไปอีกตัวครับ <laughs> ปะโคนขึ้นเอาไงครับเอาไงครับผิดแผนใช่ไหมอ่าดันปิดแล้วเว้ยเฮ้ยไปสบายใจแล้วขุนขึ้นได้อย่างสบายใจแล้วโอ้ดันปิดไปเลยเว้ยไปครับมาเริ่มออกรายครับออกฤทธิ์กินเลยเว้ยเฮ้ยกินครอบกินครอบอืมหนีดิครับรออะไรล่ะครับหนีครับกินมาครับเร็วกินครับผมเอาเป็นแทงสินะปั๊มปั๊มปั๊มเสียโคนไปเลยไหมอ่ะเสียโคนไปเลยดีกว่าไหมหยวนหยวนครับผมเสียไปเลยโคนอ่ะกินครับดันขึ้นไปครับไปครับผมโอ้โหเราไม่กินนะครับเรามาทางนี้ครับท่านผู้ชม เราจะล็อกนั่นเองเราจะล็อกแอนโล อะไรจะทำอะไรไม่ให้กินไม่ให้กิน นั่นแน่ อ่ะแลกไปเลยดีกว่ามา ดีครับดีครับ เดินขึ้นไปครับ เอาไงเพ่เอาไงเพ่ ไม่กินไปดันตัวนั้นโอ้ดันตัวนี้ ตบม้าหน่อยดีกว่ามา เฮ้ยเดี๋ยวเอาโคนขึ้นไปแยงดีกว่าอ่ะโคนแยงหน่อย โคนขึ้นไปแยงนิดนึง นั่นตัวนั้นแหละครับ อืม ชักลงล่างครับชักลงล่าง ผมว่าเขาไม่กินหรอกเขาน่าจะถอยไปลุก ชึบชึบชึบ เอาไงเพ่ ถอยไปลุกจริงด้วยไปครับหนีครับ โอ้แลกเว้ย อือฮึ อืม แลกเลยเหรอแป๊บนึงนะ อ่ะกินเข้าไปครับ น่าจะเอาหมากินมา กินครับ กินลูกครับ เราไม่กินเรือนะท่านผู้ชม เราไม่กินนะครับเราเก็บมาไว้ครับ ไปครับโยกครับ อืม ไปครับผม หนีครับหนีครับ นั่นแน่ ไปครับ อือฮึ แทงครับผม เฮ้ยแทงไปเฮ้ย ชึบชึบชึบ กินก็บ่อย ไปครับลุกเข้าไป ถ้าหงายเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะอ่ะลองดูลองหงายดู หงายครับ หงายลุกมาตัวนี้ ไปครับ หนีครับ ตายไปวะยังเว้ย ไปครับ อือฮึ มาครับผม กินเหลือ เฮ้ย เขาแพ้ว่ะ ยังไงเหรออย่างเงี้ยเนี่ย ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วลงมาเร็วลงมาเร็วเดี๋ยวเรามากระทืบซ้ำนะครับตาย ตายเถอะมึง ลุกเข้าไปครับ เรียบร้อย <laughs>